ล่าสุด 3,000 บาทไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเช็คสาเหตุได้ที่ไหน ปิดฉากไปแล้วสำหรับโครงการเยียวยาไวรัสโควิด-19 สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนล็อตเก็บตกที่มีการโอนเงิน 3,000 บาท เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2563 ที่ผ่านมา แต่ผู้ถือบัตรบางส่วนก็เกิดความสับสนเพราะเงิน 3,000 บาทไม่เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างที่มีการแจ้งไว้ ทั้งนี้ข้อมูลจากศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ 021092345 เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2563 ยืนยันว่าการโอนเงินเยียวยา 3,000 บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แห่งล็อตเก็บตกจำนวน 1.14 ล้านคน ซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยาจากมาตรการอื่นมาก่อน มีเพียงวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 2563 วันเดียวเท่านั้นไม่มีการโอนเงินวันอื่นๆเพิ่มเติม โดยขณะนี้ได้โอนเงินให้ผู้มีสิทธิ์จนครบหมดแล้ว สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท แต่เชื่อว่าตนเองมีคุณสมบัติครบถ้วน ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แนะนำว่าสามารถตรวจสอบสาเหตุและสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง กระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คัดกรองรายชื่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 02 273 9020 ในวันและเวลาราชการเท่านั้น เช็คคุณสมบัติ เยียวยาบัตรคนจนอีกรอบสำหรับผู้มีสิทธิ์รับเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 ล็อตเก็บตก จำนวน 3,000 บาทในรอบนี้จะต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ไม่เข้าข่ายดังต่อไปนี้ 1. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคม โดยผู้ประกันตนมาตรา 33 คือลูกจ้าง ผู้ทำงานให้กับนายจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการ หรือพนักงานเอกชน 2. ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ 3. ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด-19 จากโครงการอื่นๆ ของรัฐบาลได้แก่ โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระจำนวน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาท ซึ่งปัจจุบันจ่ายเงินครบหมดแล้ว โครงการเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาท ซึ่งปัจจุบันกำลังจะเยียวยางวดที่ 3 หรืองวดสุดท้ายระหว่างวันที่ 15-22 กรกฎาคม โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 ประเภทได้แก่ เด็กที่ได้รับสิทธิ์ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 ประเภทนี้กำลังจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาท จำนวน 3 เดือน รวมแล้ว 3,000 บาท ในวันที่ 20 กรกฎาคม ล่าสุดเช็คเงินเยียวยา 3,000 บาทบัตรคนจนเข้าหรือยังมีช่องทางไหนบ้าง มาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด-19 ซึ่งหนึ่งใน 4 กลุ่มที่ได้รับการเยียวยาช่วยเหลือเพิ่มเติมคือกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนโดยเป็นการจ่ายเงินให้รายละ 1,000 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี 63 ซึ่งเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมปี 63 ที่ผ่านมาเป็นวันแรกที่เริ่มจ่ายเงินเยียวยา 3,000 บาท ซึ่งเป็นการจ่ายรวดเดียว 3,000 บาท แยกเป็นเงินเยียวยาเดือนกรกฎาคม 1,000 บาท และจ่ายชดเชยย้อนหลังให้กับผู้ถือบัตร 2,000 บาท ของเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายนปี 63 ซึ่งการจ่ายเงินชดเชยจะมีการจ่ายไปจนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมปี 63 โดยการจ่ายเงินนั้นกรมบัญชีกลางจะจ่ายเงินให้ผู้มีสิทธิ์ผ่านกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money หรือบัตรคนจนนั่นเอง ทั้งนี้สำหรับผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาทนี้ โดยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2563 คณะรัฐมนตรีหรือครม.ให้ความเห็นชอบ มาตรการจ่ายเงินเยียวยาโควิด-19 ให้กับผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งจะต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือเยียวยาจากโครงการอื่นของรัฐ เช่น ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน 5,000 บาท หรือเงินเยียวยาเกษตรกรโดยผู้ที่ได้รับสิทธิ์ครั้งนี้มีทั้งสิ้น 1,164,222 คน วงเงินรวมทั้งหมด 3,492,666,000 บาท สำหรับวิธีเช็คเงินเยียวยา 3,000 บาท จากมาตรการเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 หรือโรคโควิด-19 นี้ สามารถทำได้ง่ายๆด้วยตัวเองดังนี้ 1. ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย สำหรับใครที่สะดวกเดินทางไปที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทย สามารถทำได้ง่ายๆเพียง 3 ขั้นตอนได้แก่ 1. สอดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย และกดรหัส 6 หลัก 2. เมื่อหน้าจอขึ้นหน้าเมนูหลักให้เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 3. เลือกขอดูยอดเงินคงเหลือ เราก็จะรู้ว่าปัจจุบันมียอดเงินคงเหลือเท่าไหร่ และรู้ว่าเงินเยียวยา 3,000 บาท ถูกโอนเข้ามาแล้วหรือไม่ นอกจากนี้หากต้องการถอนเงินจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจากขั้นตอนที่ 3 สามารถเลือกกดคำว่าต้องการเพื่อใช้บริการอื่นๆ หน้าจอก็จะกลับไปที่หน้าเมนูหลัก จากนั้นก็เลือกช่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเช่นเดิม และเลือกถอนเงินอีกหนึ่งช่องทางในการตรวจสอบเงินเยียวยา 3,000 บาท ว่าเราได้รับแล้วหรือไม่ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่ไหน นั่นคือการโทรศัพท์ไปที่ call center ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรคนจนเบอร์ 021092345 ซึ่งจะเป็นระบบอัตโนมัติ หลังจากนั้นเลือกกด 3 เพื่อตรวจสอบวงเงินคงเหลือ และต่อด้วยการกด 1 กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งระบบจะให้กรอกเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนโดยจะเป็นหมายเลข 16 หลัก ซึ่งสามารถดูได้จากบัตร หน้าบัตร หรือจะกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักก็ได้ ล่าสุด บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โอน 3,000 บาทครบหมดแล้ว แนะคนไม่ได้ ทำยังไงต่อดี ล่าสุดบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนได้รับโอนเงินเยียวยาไวรัสโควิด-19 จำนวน 3,000 บาทเรียบร้อยแล้ว โดยกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลัง โอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม ปี 63 ที่ผ่านมา แต่ผู้ถือบัตรหลายคนก็ยังมีคำถามคาใจว่าทำไมถึงยังไม่ได้รับเงิน เงินโอนครบหมดแล้ว หรือจะทยอยโอนอีก ซึ่งข้อมูลล่าสุดวันที่ 7 กรกฎาคม จากศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หมายเลขโทรศัพท์ 021092345 เปิดเผยว่า กรมบัญชีกลางได้โอนเงินเยียวยา 3,000 บาท ให้ผู้มีสิทธิ์ครบ 1.14 ล้านรายแล้ว เมื่อวันที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยเป็นการโอนเงินวันที่ 4 กรกฎาคมเพียงวันเดียว ไม่มีการโอนเงินเพิ่มเติมในวันอื่น โดยคุณสมบัติของผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินก็คือเงื่อนไขการรับเงินเยียวยา 3,000 บาท ต้องเป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่ไม่เข้าข่ายดังนี้ 1. ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ของสำนักงานประกันสังคม โดยผู้ประกันตนตามมาตรา 33 คือลูกจ้าง ผู้ทำงานให้กับนายจ้าง ที่อยู่ในสถานประกอบการหรือพนักงานเอกชน 2. ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐ 3. ไม่เคยได้รับเงินเยียวยาโควิด-19 จากโครงการอื่นๆของภาครัฐได้แก่ โครงการเราไม่ทิ้งกันที่ช่วยเหลือผู้ประกอบอาชีพอิสระจำนวน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาท ซึ่งจ่ายครบหมดแล้ว โครงการเยียวยาเกษตรกรจำนวน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน รวมแล้ว 15,000 บาท ซึ่งกำลังจะจ่ายงวดที่ 3 หรืองวดสุดท้ายระหว่างวันที่ 15 ถึง 22 กรกฎาคม โครงการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง 3 ประเภทได้แก่ เด็กที่ได้รับสิทธิ์ โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ ซึ่งกลุ่มเปราะบาง 3 ประเภทนี้กำลังจะได้รับเงินเยียวยา 1,000 บาทจำนวน 3 เดือน รวมแล้ว 3,000 บาท ในวันที่ 20 กรกฎาคม ถ้า 3,000 บาทไม่เข้าบัตรคนจนทำยังไงดี สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มั่นใจว่าผ่านเกณฑ์ของโครงการ แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 3,000 บาท สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่คัดกรองได้ทางเบอร์โทรศัพท์ 02 273 9020 ในวันและเวลาราชการเท่านั้น